สบายดี LT Vision จีนเปิดประเทศหนุน GDP ไทย ฮ่องกง สิงคโปร์ โตสูงสุด โกลแมนแซกกรุ๊ปคาดการณ์ครับว่าฮ่องกง ไทย และสิงคโปร์มีแนวโน้มที่จะได้รับประโยชน์มากที่สุด จากการที่จีนผ่อนคลายมาตรการคุมเข้มโรคโควิด สิบเก้า และเศรษฐกิจกลับมาเปิดกว้างอีกครั้ง ซึ่งจะช่วยเพิ่มความต้องการการนำเข้าสินค้า และการเดินทางไปต่างประเทศให้มากขึ้นโดยนักเศรษฐศาสตร์ของ Goldman Sachs มองครับว่าการเปิดประเทศของจีนน่าจะช่วยหนุนตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ของฮ่องกงให้เพิ่มขึ้นถึง เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากรายได้การส่งออกและการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ขณะที่ GDP ของประเทศไทยอาจเพิ่มโตขึ้นถึง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสิงคโปร์ขยายตัวน้อยกว่า หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยมาเลเซีย ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการประมาณการดังกล่าวนี้ตั้งอยู่บนสมมติฐานที่ว่าการเปิดประเทศของจีนที่กำลังจะดำเนินการอยู่นี้จะเพิ่มอุปสงค์ภายในประเทศได้ ห้าจุดเปอร์เซ็นต์ และผลักดันให้เกิดการเดินทางระหว่างประเทศกลับสู่ระดับเดียวกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งนี้ครับการกลับมาเปิดประเทศของประเทศจีนน่าจะส่งผลเชิงบวกมากที่สุดต่อการเดินทางระหว่างประเทศตามด้วยการนำเข้าสินค้าที่เพิ่มมากขึ้นโดยฮ่องกงมีแนวโน้มที่จะเห็นการใช้จ่ายด้านการเดินทางเพิ่มขึ้นถึง หกเปอร์เซ็นต์ ของ GDP ในขณะที่ไทยอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ โดยผลในเชิงบวกนี้อาจเพิ่มมากขึ้นหากความต้องการการเดินทางของชาวจีนพุ่งทะยานขึ้นอย่างมีนัยสำคัญหลังจากที่มีการปิดพรมแดนนาน สาม ปี นักเศรษฐศาสตร์ยังได้ประเมินไว้ว่าหากไม่รวมฮ่องกงและสิงคโปร์การส่งเสริมการค้าโดยตรงจากการเปิดประเทศของจีนจะมีผลเพียงเล็กน้อยต่อเศรษฐกิจส่วนใหญ่ในภูมิภาคเอเชียซึ่งจะผลักดัน GDP เพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสี่ จุดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ครับความต้องการในการใช้น้ำมันที่เพิ่มขึ้นของจีนอาจทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกสูงขึ้น สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของบางประเทศเช่นฮ่องกงและสิงคโปร์อย่างไรก็ตามครับการวิเคราะห์นี้ดูจากผลกระทบโดยตรงจากการกลับมาเปิดการค้าและการเดินทางอีกครั้งของจีนเท่านั้นไม่ได้รวมถึงการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นเช่นเดียวกับการที่เกิดขึ้นในเมืองเซี่ยงไฮ้และเมืองเจิ้งโจวก่อนหน้านี้ที่มีคนงานติดเชื้อ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี